มื้อนี้สิเฮ็ดน้ำตกกินแซ่บๆไปพี่น้องไปเบิ่งนำกัน สำหรับน้ำตกเฮาย่างเรียบร้อยแล้วจ้า หั่นก่อน บาง
อันนี้ย่างอยู่ประมาณ 70-80%
จ้า
ตอนยาวๆเนาะแม่เนาะ
จ้า
บางจังหน่อย เสร็จแล้วเราจะไปเฮ็ดน้ำตกแซ่บๆมื้อนี้ ให้ทั้งบ้านได้กินนำกัน เอาจัดไปคือแม่
ย่างแล้วเราก็มาลวนอีกเที่ยวหนึ่งให้มันสุกให้ความสบายใจกับลูกค้าจ้ะ
นี่
นิ่มแล้วก็พอได้แล้วจ้ะ รับรองว่าสุกแน่นอนจ้ะ แล้วแต่เฮาสิมักเผ็ดหน่อยเผ็ดหลายแล้วแต่ลูกค้าสิสั่ง
หอมแขกนะ
หอมแขกก็ได้หอม
น้ำปลา
น้ำมะนาวเฮาบีบเองจ้าอันนี้นี่ผงนัว คนตัวเละตัวเละตัวเละ มื้อนี้ยายนงสิบ่กินเผ็ดหลายมามีลูกโดดสดๆอ่อนๆพอได้กัดแก้มจักหน่อย
เอาซิมเบิ่งบัดอ่ะลองซิมเบิ่งแม่เป็นจังไดรสชาติมัน
สีสัน ชิมซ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 ิม
เป็นจังไดโอเคป่ะ
พอดีพ่อ โอเคค่ะ
เยี่ยมเลยป่ะ
จ้ะ
ไปกินข้าวกัน
เดี๋ยว
อ้าว
สามเกลือตบท้ายจ้า
ก่อนที่กินข้าวก็ต้องใส่สามเกลอแล้วกันพี่น้อง
อืม
หอมขึ้นทันทีเลย
จ้า
จัดไปโอ้โห สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
มากินข้าวนำกัน
มานี่ฮอดบ้านแล้วฮอดหม้องอยู่หม้องกินแล้วมื้อนี้
โอ้เอาน้ำเอาทามานำนะ น้ำทา น้องเอาน้ำมา อย่าน้อง โอ้ยฝ่าฟัง
เฮ็ดอยู่ร้านก็ฟ้าวมากินบ้าน
ครับผม กินได้ทุกหม่องแล้วครับผม
มาเด้อจ้าเด้อพี่น้องทั้งไกลทั้งไกลมากินน้ำตกนำกันมื้อนี้
ต้องขออนุญาตรีแลกซ์ไปในตัวครับผมกินน้ำกินท่า มันบ่ไหวมันเมื่อย
อืม
ฟ้าวอยู่ร้านแล้วก็มาฟ้าวอยู่บ้าน
ตั้งมาตั้งเวที <laughs> มันฝนล่ะ
มัวแล้วฟ้าน้ำฝนนี่แหละ ฝนที่เมียนเอาอยู่นี่ครับผม เอาละครับผมพี่น้องได้ของกินแลงยังนะครับผมของกินเช้าของกินแลงของกินเที่ยงได้กันหรือยังครับผม
<laughs>
มาไปบ่ทันได้เบิ่งคลิปนี่เด้อ
นายฮ้อยกับยายนงได้อั่น ต้มแห้งกับน้ำตก
น้ำตกมื้อนี้
จ้ำแจ่วเลย
ไผบ่เคยเฮ็ดน้ำตก บ่ว่าน้ำตกหมูน้ำตกเนื้อน้ำตกไก่ก็ว่ากันไป ลองเฮ็ดตามลองเบิ่งง่ายๆ
อืม อืมครับตำตะเกียวก็แซ่บแล้ว อืม
เบิ่งคือง่าย แต่บ่ง่ายเลยครับผม
หมกผักกะเดา
ที่เฮ็ดน้ำตกนี่ก็ ปกตินายฮ้อยกับยายนงนี่สิย่างเตรียมไว้แล้วเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เขาสิย่างเตรียมไว้แล้ว ดังนั้น ก็เลยบ่เห็นการย่าง ก็เลยเอามาตอนนี้ ข้อสำคัญคืออยู่ร้านนี่ย่างบ่ว่าเนื้อว่าหมูเนาะแม่เนาะ
แม่นจ้ะ
ไก่คือกัน อันนี้มันจะได้หอมมาหอมกลิ่นถ่านหอม เนื้อ หอมหมู
ต้มขอบกระด้ง
เอาละ เวลาเราสิกินเราก็ หมักให้เรียบร้อยเลยนะครับผม หมักให้เรียบร้อยเข้าเครื่องอย่างดีพู้นแหล้ว ต้มก็เปื่อยดีอะ ต้มแห้ง ขอบกระด้ง
ทานไปแล้วนั่งสบายเลยบัดนี้
เนี่ยมัน เดา
ย่างแห้งโพด
ย่างนี่แหละแซ่บดี มันกินดิบก็ขมคัก ย่างนี่ผมมันกินได้แปลกนะ
มักคนละอย่าง <laughs> ยายน้องมักกินสดไอ้หอยแล้วมักย่าง
อันนี้
โอ้ยเจียวมา ได้การครับ อืม
สองคนตายายนี่คลุกคลีอยู่กับน้ำตกกับลาบกับก้อยมาประมาณ30ปีแล้วแม่นเนาะ
<laughs>
บ่แม่น <laughs> เพิ่งเฮ็ดเดะครับผม คันไผ อยากรู้เทคนิคต่างๆก็เข้าไปเบิ่งใน YouTube ที่นายฮ้อยเฮ็ดไว้ คันอยากรู้รายละเอียดอีหลีก็
นะ ขอบกระด้ง ห่อเมี่ยง
ทัก
<laughs> นี่มันแซ่บเลย
ก็ทักมาคุยกัน
จ้ะ
แต่ว่าต้องเฮ็ดแบบบ้านๆเดะเฮ็ดแบบ
แซ่บไปบ่
เทคนิคแบบบ้านๆเรา
อืม
เพราะว่าการเฮ็ด อาหารประเภทใดก็ตามมันก็สิมีกลเม็ดเคล็ดลับมันนะแม่เนาะ
จ้ะ
ทุกชนิดล่ะ บางทีเราเห็นเขาเฮ็ด คือง่าย แต่ ผลออกมาคือเฮ็ดบ่แซ่บคือเขา นั่นคือเขามีเทคนิคของเขาทีนี้นะเขาบ่เปิดเผยบ่ครับผม ดังนั้น ก็มันอยู่ที่ประสบการณ์พร้อม
อืมหอมห่วยๆย่างแล้วมาเฮ็ด มันหอม คันเอา มาล้วนเอาเลยนี่บ่ต้องย่างนี่เขาเอิ้นมันก็ส่ำลาบตอนเนาะ
ลาบตอน
อืม
แล้วก็บ่แซ่บเพราะหยัง
มันบ่ผ่านการย่างมันบ่มีความหอมพร้อม
มันสิบ่นิ่ม แล้วมันก็สิเหนียว ยิ่งเนื้อเสือเนี่ยยิ่งเหนียวเลย
คันย่างแล้วมันยังสิกรอบอยู่เนาะพ่อเนาะ
เออมันสิมีความหนึบเพราะว่ามันนี่ผ่านการหมักมาแล้ว
เนื้อเสือ
แต่ว่ามันก็แล้วแต่เทคนิคของไผของมัน
แม่นจ้ะ
ก็บ่เฮาก็บ่ว่ากันเพราะว่า บางคนก็ ถนัดแบบนั้น อย่างของนายฮ้อยกับยายนงเนี่ยครับถนัดแบบนี้นะ ก็เฮ็ดมาตั้งที่ ก็ตลอดเวลาเนาะ อย่าว่ากัน เฮาบ่ <coughs> ได้ว่าของเจ้าของดีเดะ เหมือนว่าของคนอื่นมันบ่ดี
<chuckles> แล้วแต่คนละสูตร
ก็แล้วแต่เทคนิคไผมัน
โอ้ว่าหั้น ห่อเมี่ยงแซ่บเด้อ <chuckles> เอาอีกกันเด้อ อืม พู้นแหล้ว
ก็เห็น เขาเจ้ากินน้ำตกกับ ขนมจีนนะ
แม่น
อืม
ลูกค้าบางคนเพิ่นก็กินขนมจีน
อืม มันคลุกใส่กันคักเลยนะ ตกจานหนึ่งกับขนมจีน
อือฮึ
มันว่าแซ่บว่ะ
โอ้
มาละ
ยอดบักเม็ก <chuckles>
แอดมินเอาเนี่ยมี
อืม <chuckles>
อันนี้ปลูกเป็นปีแล้วเนี่ย ต้นก็ใหญ่เลยพี่น้องครับผม
เริ่มใหญ่แล้ว
บักเมกโคก ต้นใหญ่แล้ว
ก็เริ่มเพียงแอวแล้วก็ได้กินตลอดแล้วบัดนี้
อีกจักหน่อยก็ได้กินหน่วย
<chuckles> บักเม็กติ
อืม
มันเป็นขี้ให้เด้
อืม ปลูกเม็กออกหน่วยเนี่ยบ่ธรรมดาแล้ว
ลองเอาไว้จักต้นสองต้นเนาะ
เมก มากัน นั่นผักติ้วก็มีแล้ว
ผลไม้หน้าฝนแต่สมัยเราเป็นเด็กน้อย
ผักกระโดนก็มีแล้ว ขาดอยู่อย่างเดียว มักขี้พวน
<laughs> มันไม่ควร
บ่ทันมื้อนี้
เห็นอยู่ในเพจคือจักคือจัก
ถ้ามีบักพริกพวนมื้อใดล่ะมื้อนั้นล่ะครบสูตร บ่แม่นครบสูตรอิหยังเด้
พากัน
ครบสูตรเด็กน้อยเลี้ยงควาย <laughs> ไปเลี้ยงควายไปเลี้ยงไปหากินแต่บักพริกพวนนี่ กับแจ่ว
พอเหิมๆนี่กินกับแจ่วเฮ็ดแซ่บ เราก็อดีตคือกันนี่ล่ะเนาะ <laughs> กาตั๊กแตน
เว้าให้ฟัง เด็กน้อยรุ่นใหม่อาจจะบ่เข้าใจหรอก เห็นเขาเจ้ามาขายอยู่กรุงเทพเนี่ยหมากพริกพวนนะ <laughs> หากบ่กล้าเอามาปลูกบ่หยังมันเป็นไม้เลื้อยมัน เป็นไม้เลื้อยอะ
ต้องเอาไปปลูกอยู่ทุ่งนา
ปลูกอยู่ไร่อยู่นา
ไหน
ก็สิปลูกได้ โอ้ย นี่ น้องเอ้ย โอ้คะน้า
ว่าหันห่อเมี่ยงแซ่บๆ คุย <laughs> ยายนงกินข้าวบ่มีอั่นจานรองบ่มี ช้อนมีส้อมเลยกินสบายสบาย สไตล์บ้านนอก <laughs> แซ่บ
จริงๆแล้วก็ว่าสิกินอยู่ร้านนะครับผม ร้านก็ไกลจากบ้าน อันนี้ก็บ้านสวนน้อยๆคือกัน อันนี้ก็บ้านสวนคือกัน
เบิ่งหน้าบ้านคืออยู่สวนน่ะ
ก็สวนเฮาเนี่ย
<laughs> มีต้นไม้
มีกระต๊อบ อยู่ห่าง บ้านอีหลีอยู่สารคาม <laughs> น้องเอ้ย เข้าท่ามื้อนี้ ถึงบ่เลิศหรูแต่ว่าเข้าท่า
<laughs>
ครับ กินแล้วมีความสุขในการกินมา
มันมีเวลาหลายพร้อม <laughs> บ่ได้ฟ้าวคืออยู่ร้าน ว่ายายนงคือกินข้าวฟ้าวแต่คือกินส่วนรวดแท้ <laughs> ยายนงสไตล์นี่ <coughs> สไตล์ทำเวลา <laughs>
นี่แหละครับผมวิธีการเฮ็ด เทคนิคในการเฮ็ดกันทำมาหากินเฮ็ดน้ำตกไผสิเฮ็ดอยู่บ้าน จะกินแซ่บๆนั่งกินสบายๆหรือว่า
เปิดร้านขายก็เฮ็ดได้เนาะ
หรือว่าสิเฮ็ดเลี้ยงหมู่เลี้ยงพวกเนาะ
อืม
ลูกหลานอยากโชว์ฝีมือ ซื้อเนื้อเสือมาซื้อ ข้อมาเนาะข้อหมู
ข้อหมูมา
หมัก วิธีการหมักก็ ใส่แค่น้ำมันหอย
อ้อเคยเฮ็ดลงเลยดีกว่า พิมพ์เข้าไป วิธีหมักนะทำน้ำตกนายฮ้อยเผือก วิถีอีสานบ้านเฮามันก็สิเด้งขึ้นมา
น้ำมันหอยน้ำตาลปี๊บเนี่ย ชิมรสตามใจชอบ แต่ว่า อันดับแรกต้องหมักก่อน
จ้า
ก่อนเฮ็ดน้ำตก เฮาบ่ได้ย่างกินเนี่ยเฮามาย่างหมักไว้ซะก่อน เพราะนั้น อยากจะ70%เฮาค่อยเอามาเฮ็ดน้ำตก
ว่าหันจุอันนี้แซ่บเลย นี่ <laughs> เมี่ยง
เอาละครับผม
มันก็จะอิ่มแล้วล่ะพ่อเอ้ย
ถือว่ามาอาเสวนากันคือเก่าแหละพบปะกัน
<laughs>
คุยกัน
มื้อละนิดมื้อละหน่อย
นะครับผมถือว่าได้พบหน้าตาพ่อแม่พี่น้องก็ดีใจแล้วล่ะ
<laughs>
แต่ละมื้อละเว้น เอาละครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ ถึงว่า เอาเก็บที่ดีไป อันไหนบ่ดีบ่งามก็ทิ่มไป
แม่นจ้ะ
นะสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแฮงกันทุกท่านครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย